ที่จังหวัดสระบุรีเขาบอกว่าวุ่นกันทั้งบ้านวุ่นกันทั้งหมู่บ้านจริงๆไปเจอกับตัวเงินตัวทองที่มันดื้อแสนดื้อครับ
ค่ะ อืม
ดื้อจริงไม่ยอมให้จับ
อุ๊ย
อ่ะเนี่ย
ไปอยู่ข้างแท้งน้ำอะนะว้ายเอาหัวมุดคิดว่าหลบมิดไหมคุณว่า
ยังใหญ่ ไม่มิดหรอกตัวเบลอขนาดเนี้ยแล้วดูดิอยู่ตรงนั้นน่ะโอ้โหแล้วหัวมุดอ่ะ
<chuckles> ดิฉันว่ามิดนะหัวเนี่ยมิดเลย
<laughs> แล้วโอ้ยใหญ่โตจริงๆ
ว้ายเหนียวมาก
ดึงออกมาแล้วเนี่ยมันพุดหนีไปอีกแล้ว
ไปแล้ว
เอาโห
วิ่งไล่จับเลยทีนี้
วุ่นดิครับ <laughs> ที่นี่ครับบ้านเลขที่ 94/66 ในตำบลดาวเรือง ที่นี่ที่จังหวัดสระบุรี คือเจ้าของบ้านเขาแจ้งให้กับพี่กู้ภัยช่วยมาจับทีเพราะมีตัวเงินตัวทองมันมุดรั้วเข้ามาในบ้านทำเอาคนในบ้านแตกตื่น อุ้ยแล้วความยาวความใหญ่มันนะคุณผู้ชมดูสิถ้าเอาแค่ความยาวนะ
อืม อุ้ย ค่ะ
3 เมตรได้อะน้ำหนักไม่ต้องพูดถึงอะผมว่ามีสัก
เออ
20-30 โอ้ยแล้วดูดิตัวใหญ่อะ
<chuckles>
จะมุดเข้าใต้ท้องรถกันเนี้ยแล้วดู <laughs> แล้วมันหันแหวกออกมากะจะกัดเอานะ
อืม
แล้วนี่สุดท้ายกู้ภัยอาจจะต้องยอมให้มันหนีเข้าไปในนั้นเพราะแรงมันเยอะมุดเข้าไปใต้ท้องรถอีก
ค่ะ
ไม่พอคุณผู้ชมฮะมันยังไปอีกหลายจุดหลายที่เรียกได้ว่ากว่าจะเอามันเนี่ยนะออกมาได้ไม่ง่ายเลย
อา
ดูอยู่ใต้ท้องรถคันนี้ออกมาทะลุเอ้ยนี่เอาผ้าปิดตามันแล้วอะไรก็แล้ว สยบมันไม่ลงจริงๆคุณผู้ชม
ค่ะ
สุดท้ายนะ จับได้ฮะโอ้โหดูอ้าปากโอ้
ว้า
ย น่ากลัวอะตอนที่จับไว้ได้นะ
ค่ะ
ต้องมัดขาหน้าขาหลัง
อืม
สยบมันแบบนี้แล้วเอามันขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ ไปให้ห่างไกลจากชุมชน
เออดูนิ้วดิขนลุก <chuckles> ขนลุก
ดูนิ้ว โอ้ยเอานี่เอาไปแบบนี้แล้วเอาขึ้นมอเตอร์ไซค์ไปน้องไปต่อ
ค่ะ
เพราะว่าอะไรรถกู้ภัยบอกว่าใช้ปฏิบัติการอย่างอื่นอยู่
<laughs>
เอาขึ้นมอเตอร์ไซค์เป็นแบบนี้เราก็เคยเห็นหลายครั้งนะกับการลำเลียงเจ้าตัวเงินตัวทองไว้ท้ายรถมอเตอร์ไซค์แบบนี้
อืม
มันก็เป็นความสามารถของพี่กู้ภัยเขานะในเมื่อเอาไปได้แล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้ไปตลอดทางหรอกเดี๋ยว
ค่ะโอ๊ยขนลุก อุ๊ยคุณแล้วมันเป็นบ้านหลังใหญ่เป็นหมู่บ้านนะ
ใช่เป็นหมู่บ้านเลยอ่ะคิดดู
มันมาจากไหนอะ
อันนี้น่าสนใจมากๆเอามาจากไหนแต่สุดท้าย
มันมาจากไหนเหรอ
มาจากไหนไม่รู้แต่เดี๋ยวต้องเอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติที่ห่างไกลผู้คนต่อไป
อะ แต่ในหมู่บ้านดิฉันน่ะมีแต่เป็นตัวจิ๋วแล้วมันจะอยู่แถวๆตรงคลองแต่อันเนี้ย
ใช่ไหม ตัวใหญ่นะ
แล้วมันอยู่หมู่บ้านอยู่บ้านหลังกลางๆด้วยเหรอ
ดูดิเอา
บ้านในฝันเลยอะ
นี่บ้านในฝันของคุณเหรอ
เนี่ย ไม่ใช่ ชื่อเขา
<laughs>
มาที่บ้านในฝันน่ะ
ชื่อโครงการแล้วมั้งในบ้านเลขที่ที่เจอนะ
เออนี่คือ
ส่วนนี้คือรถ
รถยนต์ที่เจอฮะ
ที่มันไปมุดใต้ท้องรถ
แล้วรถมอไซค์พี่กู้ภัยอะ
ก็มีให
อ๋อเหรอ้
เหมือนกัน
พี่เขาขับเร็วอ่ะพี่เขาขับเร็ว
จบนะ จบข่าวนี้นะผมไม่ขอพูดให้ภาพมันฟ้องเอา
<chuckles> ภาพมันเยอะด้วยสิ <chuckles>